ปลาขึ้นแต่อยู่โซนฝั่งพุ่นพี่น้อง หัวเห็นบ่พี่น้อง ขึ้นแต่โซนฝั่งพุ่นเฮามา มาอยู่ฝั่งนี้มันก็ไปขึ้นฝั่งพุ่น อ๋อบ่ได้เบิ่งให้พี่น้อง บักใหญ่เลยแล้วนะ ขึ้นอยู่พุ่นพี่น้องบักใหญ่เลยแล้วนะ มาขึ้นใกล้ๆให้นะแม่ โอ้ยพุ่นพุ่น ปลาคือขึ้นไกลแท้วะพี่น้อง โอ้โห โอ้ยพี่น้องโอ้ ขามพี่น้องเอ้ย ปลาจักออกไปทางใดวะ ขึ้นอยู่พุ่นพี่น้อง มันมีมันมีตัวหนึ่งขึ้นอยู่บักใหญ่ขึ้นอยู่กลางกลาง กลางคลองเนาะ ขึ้นอยู่พุ่นนี่แหละพี่น้องปลาเยี่ยว เฮ้ยนึกว่าปลาดูไหม โอ้ยอีหยังหอยเน่า <laughs> ขึ้นมา โอ้ย อ้าวฝนลิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้ว ฝนลิ่นเลยพี่น้องบ้าน โอ้ เห็นซ่าพุ่นพี่น้องเอ้ย เห็นตอนมันลงนะ โอ้ยบักใหญ่เลย หางดำปีเลยนะ เราก็ดักหมองหนึ่งมันก็ไปขึ้นหมองหนึ่งพี่น้องเอ้ยจังซี่ล่ะ เอาแน่เอานอนบ่ได้ปลากายช่วงนี้ เห็นปลาเห็นแต่ตอนมันลงเลยเห็นตอนมันขึ้นมันได้ตัวแน่นอนพี่น้อง อันนี้เห็นบึบงวกไปปั๊บจังซี่นะลงเลย แนมบ่ทันครับ ว่าปลามันไปทางไหน ขึ้นใหญ่แต่ว่าทางกลางวะ <laughs> โอ้บ่ถือกพี่น้อง <laughs> ปลาคอ มี <laughs> โอ้เต้นเลยว่ะ ปลาคอบักใหญ่เลย <laughs> โอ้สองบวกเลย <laughs> มือบ่หมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ยปลาคอลอยองลงอยู่ โอ้ยบักใหญ่เลยแหม กระปุ่นพี่น้อง สองหมอง ปลาโดตัว เฮ้ยโดนบ่วะ ยิ่งตรงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ถือกวะ โอ้ยเห็นจังหวะมันโล่งแล้ว บ่ถือกพี่น้องเอ้ยเป็นหยังวะมื้อนี้วะ อิหยังวะ อิหยังวะพี่น้องเอ้ยยิงบ่ถือกจักเทื่อมื้อนี้แหม โอ้ย ปลาตัวเห็นจ๊ะๆแล้วก็ยังยิงบ่ถือก ปลาคอปลาโดเริ่มมามาแต่ <laughs> ปลาโดหรือปลาคอบ่ น่าจะเป็นปลาโดพี่น้องหางออกออกสี จักลายกันการนะ ใส่สามไม่ได้พี่น้องนี่เมื่อกี้ในปลาโดฮะ มันลงแล้วเนี่ย เห็นแต่หางแวบหนึ่งผมยิงดักหนาผมยันยิงขามมันอยู่ผมว่า เฮ้ยต้นนั่นยิงบ่ถือจักเทื่อพี่น้อง ง่ายง่ายง่าย ลงง่ายมันก็เพื่อจะมีโชคกับต้นนี้ อาจจะหมานกับต้นนี้ ยิงสี่เทื่อบ่ถือป่า ปลาคอก็เต้นดอดเลย โอ้ย ไงเลยวะ ขาววัน โอ้ยบ่ได้เบิ่งพี่น้อง อืม ข้าแต่งอกมาพี่แหม โอ้โห ขึ้นอีกแล้วแหมอยู่พุ่น อยู่ห้าหกเทื่อเลยพี่น้องในป่าตัวนั้นคือ โอ้ปลาดูใหญ่พี่น้อง โดนให้นะแม่โอ้ยโดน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 มาวะ โอ้บ่ถือพี่น้องเอ้ย โอ้โห มือบ่หมานอีหลีพี่น้องเอ้ยมันเป็นหยังวะ โอ้ยจะดูไหม อ้า โอ้ยหนู ปลาดูบักใหญ่เลยแหมใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยปลาดูตัวนี้ โอ้โห โอ้โหหานัดเลยยังบ่ได้ปลาอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้โห จะให้ยิงแนวใดจังสิถือนะพี่น้อง ปลาดูบักใหญ่เลยอยู่นี่แม่ขึ้นมากาว่าบ่พลาดแล้วเด้อว่าลอดท้องเสยบ่ฮอดปลาเสยมันแม่ ปลาคอก็บ่ถือปลาโดก็บ่ได้ พี่น้องปลาคอใหญ่วะ ยังอยู่บ่ อุ้ยโดนโดนโดน โดนพี่น้องโดน โอ้ โอ้ยพลาดปลาโคปลาโดปลาโคใหญ่ปลาโดใหญ่ก็พลาด ขี่รถมาว่าสิไปขึ้นต้นนั่นนะ เห็นปลาโคใหญ่พี่น้อง โอ้ เข้าหัวเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ เกือบสองแล้วนี่พี่น้อง อ้วนขนาดพี่น้องเอ้ย อู้ในที่สุดก็เกือบเหี่ยวพี่น้องเอ้ยอ๋อ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยปลาคอ ตัวนั้นก็เต็นดอด ผมว่ารุ่นๆกันนี่ละมั้ง อู้หวานเจี๊ยบเลยพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเก็บปลาครับผมลุยต่อเฮา นี่เหรอ นี่นี่พี่น้องมองนี่ผมว่าสิมายิงเอามองนี่เลย มาพี่น้องขึ้นมาฮอดไม้แล้วไม้ ไม้นี่แหละ ไม้ที่ผมยิงปลาตอนแรกบ่ถืกนะ เอ้า ยิงบ่ถืก ยิงบ่ถืกจักเทื่อพี่น้องอยู่เทิงกกไม้นะพอแต่ลงมา <laughs> ขี่รถเลาะไปเห็นปลาคอตัวใหญ่ ส่ำแข้ง ผมว่าน่าสิมีประมาณโลสี่บ่สี่ก็ห้า ประมาณโลสามโลสี่นะพี่น้องปลาคอตัวนี้ ก็ถือว่าหมานนะพี่น้องเนาะ ยิงบ่ถืกปลากายยิงประมาณจักโอ้หลายเทื่ออยู่ปลากาย แล้วก็ปลาคอตัวหนึ่ง ยิงบ่ถืกปลาคอ แล้วก็ปลาโด <laughs> ใหญ่ตัวน่ะส่ำขาโต้ยเลยพี่น้อง <laughs> ยิงบ่ถืก ฟ้าวโพด มันยังบ่ทันได้จิบน้ำซ้ำล่ำมันก่อนเลยถ้ามันปล่อยให้มันขึ้นมาจิบน้ำจั่งล่ำมันผมว่าน่าอาจสิโดนอยู่ ก็เดี๋ยวมื้ออื่นมาแก้มือมันใหม่ครับผมพี่น้องมาผมออกตอนเช้าเด้อครับผมสองมื้อแล้วครับมานปลาคอมาสองมื้อเนาะไปคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องนะ สวัสดีครับ อู้ปลากายใหญ่ขึ้น